คันนี้คันนี้จริงๆมันมี story ของมันนะ คือผมซื้อมาแล้วเพื่อนผมอ่ะผมออกไปข้างนอกกันแล้วถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอ้ยโอ๊ตมึงเนี่ยแม่งหัดมีรถเดิมๆกับเขาบ้าง ไม่ใช่มีทุกคันแต่งแม่งทุกคัน แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บผมก็พาเพื่อนขึ้นรถมา แล้วผมก็พาไปซัดซะสามเกียร์ เพื่อนบอกว่าไอ้สัตว์มึงยังไม่เคยเดิมสักคันหนึ่งนะมึง
ไม่เดิมพี่
เดิมเนี่ยรถเดิมบ้านผมรถส่งของ
พี่โอ๊ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อัดครับ
นี่ หลายคนรู้จักร้านชาญชัยเพาเวอร์ช็อปร้านอยู่ไหนพี่โอ๊ต
ร้านอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมสังเกตง่ายเห็นป้ายมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมหันมองตรงข้ามเจอร้านผมทันที
จุดแลนด์มาร์ค นะครับ เป็น dealer หรือตัวแทนจำหน่ายของ ECU Shop มายาวนานมากเลยประมาณกี่ปีพี่โอ๊ต
น่าจะประมาณ
สิบกว่าปีปะ
สิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีนะ ปกติแล้วพี่โอ๊ตนอกจากจำหน่ายพวกกล่อง ECU Shop แล้วอย่างอื่นพี่โอ๊ตมีทำอะไรบ้าง
มีขายส่งอะไรแล้วก็รับทำรถ
อ่า ครับ
นะครับ ร้านจะมีสองฟากมีฟากร้านกับฟากอู่
ถ้าใครเคยติดตามดีนะฮะสมัยก่อนตอน Souped Up Thailand นะครับ แล้วก็รายการรันแดกพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตชันชัยเคยทำรถ
หนึ่งจุดเก้า
อ่าได้ติดติดอันดับนะครับ หนึ่งจุดเก้า
รันแดกตอนนั้นวิ่งที่สอง
แล้วก็มีรุ่นอื่นอีก เอฟ ห้า Pro แล้วก็ปาด สี่หกถูกไหมพี่
ใช่แล้วก็ยีราฟ
อืม
อ่ายีราฟ
ถามอีกนิดนึงพี่โอ๊ตวันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาให้พี่โอ๊ตลอง
ครับผม
กล่อง raceline พี่โอ๊ตเห็นแล้วใช่ไหมพี่
อ่าเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
วันนี้พี่อยากให้ใส่รถรุ่นไหน
วันนี้ผมผมมีกระบะส่งของอยู่คันหนึ่งอ่า
กระบะส่งของ
อ่าแต่ว่าบูธหกสิบนะ
สเต็ปเทอร์โบอะไรพี่
อ่าคันนี้เป็นโบสี่แปด
โบสี่แปด
ครับ
แต่พี่โอ๊ตพอรู้อยู่ว่าพี่ว่ากล่อง raceline หน้าที่ของมันคืออะไร
อันเนี้ยเท่าที่เท่าที่รู้มาเนี่ยอ่าก็คือว่ามันจะสามารถคุมการจ่ายน้ำมันในรอบสูงเปิดรอบได้
อ่า เดี๋ยววันนี้ไปใส่รถพี่โอ๊ตดีกว่าอยากไปดูเหมือนกันว่ารถที่พี่โอ๊ตบอกรถส่งของของเขาเนี่ยบูธหกสิบเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปชมกันเลยเดี๋ยวก่อนจะออกไปลองเดี๋ยวคุยกับพี่โอ๊ตก่อน
ครับผม
รถคันนี้พี่โอ๊ตทำเครื่องเป็นเครื่องอะไร สามจุดศูนย์
ใช่คันนี้เครื่องสามพันเครื่องสามพัน
สามพัน สามพัน ลูกก้านคอพ่อแม่ลูกครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วนี่เขารู้ความลับผมกันหมดเลยเนี่ยจริงๆแล้วคันนี้เดิมใครถามผมเดิมรถเดิม
เรียบร้อย ใช่เหรอ เดิมยังไงล่ะพี่พี่บอกรถส่งของแต่ลูกก้านข้อครบหมดแล้ว
รถเดิมรถเดิม ครบ
อันนี้ สามพัน หรือแอบตุกติก สามพันหนึ่ง
สามพันสามพันสามพัน
อ่ะเดี๋ยวไปลองกัน
อ่ะเดี๋ยวลองดู
สตึงอ่ะเดี๋ยวพี่โอ๊ตพาไปลองสักสองสามเกียร์
คันนี้คันนี้จริงๆมันมี story ของมันนะคือผมซื้อมาแล้วเพื่อนผมอ่ะผมออกไปข้างนอกกันแล้วถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอ้ยโอ๊ตมึงเนี่ยแม่งหัดมีรถเดิมๆกับเขาบ้างไม่ใช่มีทุกคันแต่งแม่งทุกคันแล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บผมก็พาเพื่อนขึ้นรถมาแล้วผมก็พาไปซัดซะสามเกียร์เพื่อนบอกว่าไอ้สัตว์มึงยังไม่เคยเดิมสักคันหนึ่งนะมึง
ไม่เดิมพี่ โอ้โห โอเคพี่พอละเสียว เป็นไงพี่
รอบมัน
ลอง
รอบมันลึกมากเลยอ่ะ
รอบมันลึกกว่าเดิมนะพี่
นี่มันไปได้อีกนะแต่ว่าผมสับเร็วหน่อย
ผมผมว่าแค่นี้พอแล้วพี่ตอนนี้ผมเสียวแล้วเนี่ยหน้าซีดไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย จริงๆจะบอกว่า เครื่องคันนี้จริงๆแล้วมันมันเป็นเครื่องของตอนนั้นรถมันวิ่งสิบวิแล้วผมเอามาหยิบใส่
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยพี่โอ๊ตเปิดเผยความจริงแล้วว่ารถคันนี้รถส่งของแต่เอาเครื่องรถแข่ง มาใส่
มาประกอบ
มาประกอบใส่
เอาสูตรสูตรเดียวแบบเดียวกันเลยอืม
ก็คือปกติแล้วเอาง่ายๆตรงๆเลยที่ผมเจอประสบการณ์มาคือรถที่เปิดรอบ remap มาส่วนใหญ่คือเขาปลดปลดพวก torque ปลด limit มา
ใช่
มาเจอช่วงเวลาจุ่มคันเร่งเวลาขับใช้งานควันมันจุกหรือรถแข่งก็ตามต้องเร่งไล่แต่คราวนี้เรามาจูนในกล่อง
อ่า
raceline แทน
มัน real time ไงมันจูนได้ทุกย่านไงว่าอย่างเนี้ยช่วงต้นก็ขับโอเคกลางก็ได้พอพอพอปลายเนี่ยเราก็เอาน้ำมันให้มันพอกินลงรอบเปิด
มา
boost ได้ผมว่ามัน smooth ไง
อืม
อ่าสำหรับท่านที่ remap มาต้องการไปคุมมันเปิดได้ผมว่าตัวนี้โอเคนะ
สุดยอด
จริงๆ
ถ้าสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจการติดตั้งกล่องเพิ่มสมรรถนะของ ecushop นะหรือจะอะไรเล็กๆน้อยๆหรือชุดใหญ่อะไรก็สามารถติดต่อที่พี่โอ๊ตชาญชัยได้เลยนะฮะชาญชัย Power Shop ตรงข้ามราชภัฏนครปฐม เบอร์ติดต่อครับพี่โอ๊ต
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
เก้าหกห้า
ครับ
ห้าห้าสี่ห้า
ห้าห้าสี่ห้านี่เบอร์สายตรงพี่โอ๊ตบอกแล้วโทรมาเขายินดีดูแลลูกค้าทุกคนนะครับติดต่อได้เลยอย่าลืมนะครับชาญชัย Power Shop นครปฐม ไปก่อน
RACEline เป็นกล่องที่เราพัฒนาเพิ่มมาจาก Ultra Boost เพื่อให้ทำงานได้ในรอบเครื่องที่สูงกว่าเดิม คือจูนสูงที่สุดเท่าที่ ecushop เคยทำกล่องจูนรถดีเซลมา
เต็มข้อไปเลย
ครับสรุปครับผมว่ากล้องกล้องมีผลเยอะ
ใช่
ตอบโจทย์จริงครับ
รอวันนี้มานานแล้ว
เหมาะสมสำหรับรถซิ่งหลังถนนหรือรถแข่งทุกวันนี้มาก
รอบมันลึกมากเลยอ่ะ
รอบมันลึกกว่าเดิมนะพี่
นี่มันไปได้อีกนะ